โอ้ดูสิครับของเล่นเต็มไปหมดเลยมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับเฮ้ย ไอ้นี่มันอะไรครับเนี่ยโอ้แล้วดูตรงโน้นสิครับเขาทำอะไรกันอยู่นี่เรามาวิ่งตรงนี้กันดีกว่า
อ๋อเขาจะดึงด้วยผมไม่เอา หนูคุยกันว่า
นี่ โอ้
อยากเข้าไปแล้ว
นี่ แล้วก็นี่ ช้างนะครับ นี่อันนี้ปลาดาว
มันยังไม่เคยเจอ
หอมหอมไข่เจียวที่ไหนไม่รู้เนี่ยหิวเลยเนี่ย
เจอนิ้วเลย
นี่ผมมีไฟด้วยเห็นไหมครับ เจ้าทีเล็ก สายพันธุ์ผสมนะครับ ชอบสู้กับเจ้ากอริลลานะครับหรือเจ้าคองนั่นเองนี่ วันนี้คองเป็นสีเขียว เอามาวิ่งด้วยกันดีกว่า อันนี้ก็คือเจ้าซีบรา ดูอะไรต่อดีนี่ด็อกสุนัข โอเคสำหรับวันนี้เราก็รีวิวเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย